วิธีการรวมใบแจ้งหนี้ ระบบรองรับการรวมใบแจ้งหนี้เพื่อวางบิลแยกตัวแทนและตามรายชื่อลูกค้า ในกรณีที่ลูกค้ามีรถหลายคันหรือเป็นชื่อบริษัท นิติบุคคล โดยสามารถทำการรวมใบแจ้งหนี้ได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ แถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูลูกหนี้ทำการคลิกเมนูลูกหนี้ค่ะ จากนั้นคลิกเมนูใบแจ้งหนี้ ระบบจะแสดงหน้าเมนูใบแจ้งหนี้ มุมบนด้านขวามือนะคะ จะมีปุ่มวันที่อยู่ เราทำการคลิกเลือกวันที่ที่ต้องการได้เลยค่ะ ในส่วนนี้เราสามารถทำการเลือกรวมใบแจ้งหนี้จากรายชื่อลูกค้า หรือจะเลือกรวมใบแจ้งหนี้แบบรายตัวแทนก็ได้ค่ะ โดยตัวอย่างจะเลือกรวมใบแจ้งหนี้แบบรายตัวแทนค่ะ ระบบก็จะทำการรวมใบแจ้งหนี้ของตัวแทนที่เราเลือกมาให้ค่ะ มุมบนด้านขวามือจะมีปุ่มไอคอนรูปเครื่องพิมพ์อยู่ เราสามารถคลิกเพื่อทำการเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ได้ค่ะ หากต้องการ Export Excel นะคะ สามารถคลิกปุ่มไอคอนรูป Excel ได้เลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ